เอามาถึงข่าวที่เบิร์ตบอกแล้ว ผู้ชายคนนี้นะให้นักเรียนหญิงม ห้า อายุสิบเจ็ด
โอ้
ไปส่งบอกไปส่งหาเพื่อนหน่อยตีหน้าเศร้าไปเขาสงสารพอไประหว่างทางปั๊บ
อืม
ฉันมีระเบิดนะ
อุ้ย
เลี้ยวเข้าป่าอ้อย
ถูก
นี่ครับคุณผู้ชม
เออ
โอ้โหพยายามจะข่มขืนน้อง ผมที่ผมจะเล่านี่คือในเพลินนะในเพลินติมานพอายุสี่สิบสามปีนี่แหละที่ก่อเหตุพยายามจะข่มขืนนักเรียนหญิงอายุสิบเจ็ดปีครับแล้วลักทรัพย์เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินนะครับป้ายทะเบียนบุรีรัมย์ ตำรวจสภ.ประโคนชัยก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวเราไปคุยกับน้องชมพู่หน่อยนี่แหละม ห้าอายุสิบเจ็ดปีที่ผมบอกในผู้เสียหายพาไปดูเนี่ยมันพาไปหนูมาตรงนี้ไร่อ้อยนี่นะครับพามาแล้วจะขืนใจหนู เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าโมงเย็นยี่สิบสี่กรกฎาคมย้อนไป วันเกิดเหตุเธอกับเพื่อนสามคนนั่งเล่นอยู่ริมสระนะครับในเขตเทศบาลตำบลประโคนชัย ระหว่างนั้นในเพลินเนี่ยอายุสี่สิบสามปีสวมหมวกนะครับแล้วก็สวมเสื้อยืดสีดำกางเกงยีน ทำหน้าน่าสงสารมามาขอความช่วยเหลือบอกขับรถไปส่งหน่อยขี่รถไปส่งหน่อยได้ไหมอ่ะจะไปเอาเงินที่อยู่กับเพื่อนนะครับตกตกปลาอยู่อีกฝั่งนู้นฝั่งนู้นของบึงเนี่ย นะ เด็กบอกสงสารครับก็อ่ะเดี๋ยวขี่ไปส่งให้ก็ได้ก็ซ้อนรถไปได้ไม่นานในเพลินบอกมีระเบิดนะขี่รถไปทางนี้ขี่รถไปทางนี้บังคับให้เข้าป่าอ้อยลึกเข้าไปประมาณสองร้อยเมตรคุณผู้ชมครับ ไปถึงปั๊บในเพลินดึงกุญแจออกดึงกุญแจแล้วล็อกคอคนนี้จะข่มขืนกระซิบข้างหูด้วยนะ ขอลองทีเดียว
ฮะ
โอ้โฮ
ขอลองทีเดียวเออพูดงี้ โอ้ยน้องตกใจนะครับเด็กผู้หญิงตกใจนะครับรวบรวมสติได้แรงมีเท่าไหร่ผลักครับ ผลักในเพลินออกฮะแล้ววิ่งหนีไม่คิดชีวิตจนมาถึงถนนเคราะห์ดีครับมีคนมาเห็นครับ แล้วในเพลินน่ะมันขโมยมอเตอร์ไซค์เธอไปครับ
หนูก็ช่วยคนมาเยอะแล้วค่ะ แล้วก็แบบเห็นแกเป็นคนแก่ด้วย แล้วก็แบบแกทำหน้าตาสงสาร หนูก็เลยต้องช่วยแกค่ะ ถ้าไม่ช่วยก็ ยังไงอยู่อะแล้วเหมือนแบบแกจะแบบ ข่มขืนหนูให้ได้ค่ะ แล้วหนูก็เลย
ตอนนั้นล็อกคอด้วยไหม
ล็อกคอค่ะ แกก็รัดคอหนูไว้ แล้วก็เอากุญแจมาจี้ข้างหลังหนูด้วยค่ะ
แล้วทีนี้หนูทำยังไง
แล้วก็เหมือนแบบว่าตกใจตัวสั่น หนูก็ หันหลังพลิกตัวไปแล้วหนูก็ผลักแกค่ะ แล้วหนูก็หยิบโทรศัพท์หน้ารถ พอดีหนูก็รีบวิ่งออกไปหน้าทางเลยค่ะ
ต่อไปนางสาวมิ้นดอม
ครับ
อาๆว่าไงว่าไง
นางสาวมิ้นเนี่ยเป็นเพื่อนชมพู่นะ
อา
อ้อ
อ่านะนี่แหละครับมาด้วยการเล่าบอกว่าตอนคนร้ายเนี่ยมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ยอมรับ
เออ
ก็สงสารน่ะแหม นะทำหน้าเหมือนคนไม่ได้กินข้าวอ่ะอ้าวเพื่อนหายไปสามนาทีเอ๊ะชักเอะใจแล้วไหนว่าไปฝั่งตรงข้ามบึง
อืม
ก็ขี่รถไปไปถามไอ้คนที่ตกปลาอยู่ฝั่งโน้นรู้จักในเพลินไหมนะครับปรากฏว่าไม่มีใครสักคนรู้จักก็เลยคิดว่าโอ้ยเพื่อนฉันโดนหลอกเขาแล้วเออ
อืม เนี่ยถือว่าดีนะถ้าเกิดว่ามินไม่ได้ไหวตัวทันขนาดนี้ป่านนี้โอ้โหเพื่อน
อันนี้ไง โอ้นี่มิ้นเพื่อนรักชมพู่เลย
เออนามสมมติ
ครับ
นะครับ
บอกด้วยนามสมมติ
อานามสมมุตินะพยายามตามหาแต่ไม่เจอครับกระทั่งเพื่อนเนี่ยติดต่อกลับมาเคราะห์ดีนะไม่ถูกทำอะไรซะก่อนตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพราะว่าในเพลินเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นะครับที่ขโมยมามุ่งหน้าจากบุรีรัมย์มุ่งหน้าปราสาทก็คืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับจะไปกลับบ้านเขาอ่ะเห็นว่าบ้านอยู่สุรินทร์น่ะนะครับตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวในเพลินนะในเพลิน
เออ
มาเถอะมามอบตัวมาให้จับซะดีๆหนีไม่รอดหรอกครับ